สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันก็มากับรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าใครที่มองหา X1 เครื่องดีเซลล้วนตัว LCI ที่ยังเหลือ warranty แล้วก็ BSI ยาวๆ คุ้มๆ แบบนี้เนี่ย ห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ
BMW X1 sDrive20d xline ปี 2022 แท้สีดำ โมเดล F48 ตัว LCI รถออกที่เยอรมันออโต้บางนา วิ่งไปเพียง 49,000 กิโลเมตรแท้ๆ มี BSI 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2575 มี warranty 5 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2570 รถมีประวัติ service ศูนย์ตามระยะ คู่มือกุญแจครบ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์สามารถซื้อประกันอะไหล่คุ้มครองต่อจาก warranty ไปได้อีก 2 ปีหรือ 70,000 กิโล ในราคา 25,000 บาทเท่านั้น สำหรับราคาคันนี้จะตั้งอยู่ที่ 1,380,000 บาทค่ะ ประหยัดจากออกห้างไปได้ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ไฟหน้าเป็น LED ในรุ่น LCI ไฟ daylight จะมีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้น มีระบบเปิดปิดไฟสูงออโต้ กระจังหน้าไตคู่ตัว LCI จะเชื่อมติดกัน ตกแต่งด้วยโครเมียม ตัวซี่จะเป็นสี Silver Matte Park sensor ด้านหน้ามีมา 6 จุดค่ะ ในตัว LCI ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED แล้วนะคะ เป็นเส้นตรง ล้อแม็กเป็นล้อ wide spoke สี bicolor ตรงรุ่นจากโรงงานค่ะ ขนาด 18 นิ้ว ยางเป็นของ Michelin Primacy 4 ปลายปี 23 ยังใช้งานได้อยู่ กระจกมองข้างฝั่งไฟเลี้ยว LED มาแล้ว ราวหลังคาขอบหน้าต่างสเกิร์ตข้างจะเป็นอลูมิเนียมสีเงินทั้งหมดค่ะ รถมีระบบ Comfort Access ที่มือจับบานประตูคู่หน้า รถใช้น้ำมันดีเซลล้วนนะคะ ไฟท้ายในตัว LCI จะเป็นไฟ LED สีแดงขาวค่ะ สังเกตง่ายๆ ด้านหลังก็จะมีกล้องหลังมาให้ มี Park sensor ด้านหลัง 4 จุดด้วยกัน ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า มีระบบเตะเปิดปิดได้ ท้ายรถสามารถจุของได้ 505 ลิตรค่ะ ตัวเบาะหลังสามารถพับเก็บได้ในอัตราส่วน 40 20 40 เพิ่มพื้นที่เก็บของเป็น 1,550 ลิตรเลยค่ะ ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉิน กระเป๋าพยาบาลมีมาให้ มีช่องเสียบ powerlet มาให้ 1 ช่อง ที่บังของสามารถถอดออกได้ ด้านล่างก็จะมีแม่แรงบล็อกขาล้อยางอะไหล่มาให้ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล Twin Power Turbo 4 สูบ 1,995 ซีซี 190 แรงม้าค่ะ แรงบิด 400 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลจะอยู่ที่ 7.9 วินาที อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 19.2 กิโลลิตรบวกลบค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
มาค่ะสายพามาชมภายในของรถกันเลยนะคะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังดาโคต้านะคะ สีน้ำตาลมอคค่าเป็นทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ฝั่งคนขับจะมี Memory Package มาให้ 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ทีมการตกแต่งในตัว LCI เนี่ยเขาจะเป็นลายไม้นะคะ เป็น Oaken Matte แบบนี้มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้ถึง 6 สีด้วยกัน ปุ่มด้านข้างก็จะมี Central Lock นะคะ ระบบเสียงเป็นไฮไฟ มีตัวปรับและพับเก็บของกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะมีกระจกข้างเนี่ยออโต้ขึ้นลงทั้ง 4 บาน ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายจากด้านในตัวรถ มีช่องใส่ของมาให้ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีปรับความสว่างของไฟเรืองแสงในรถมาให้ ด้านนี้เปิดออกมาวางเศษเหรียญวางบัตรต่างๆได้นะคะ ต่อมาค่ะด้านบนตัวบังแดดนะมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้ามีไฟแต่งหน้ามาให้สำหรับสาวๆทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย นี่นะคะใช้งานได้ตามปกตินะคะ ด้านบนไฟนะคะก็จะมีไฟอ่านแผนที่ซ้ายขวาด้านนี้นะคะแล้วก็มีไฟตรงกลางด้านหน้ากับด้านหลังจะอยู่ตรงกลางเหมือนกันแล้วก็จะมีปุ่ม SOS ที่เป็นระบบ Intelligent Emergency Call ของ BMW ด้วยนะคะจะช่วยเหลือเราในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ยนะคะตัวนี้เขาก็จะทำงานส่งคนมาช่วยเหลือเรานั่นเองกระจกหลังค่ะตัดแสงอัตโนมัติถัดมานะคะในส่วนของกระจกบังลมหน้าแสดงว่าเขาเป็นรถที่ทัศนวิสัยถือว่าดีเลยแล้วก็เป็นรถที่ขับง่ายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะขับสบายเลยค่ะ ระบบ Head Up Display มีมาให้ด้วยนะคะสังเกตว่าที่คนขับเดี๋ยวใส่ซูมให้ดูจะเห็นเลขศูนย์ที่อยู่ตรงนี้ไหมคะเขาจะโชว์พวกความเร็วของรถคลื่นวิทยุระบบเนวิต่างๆเนี่ยสามารถที่จะโชว์ขึ้นจอได้คนที่นั่งข้างๆอาจจะมองไม่เห็นนะจะมองเห็นเฉพาะตัวคนขับนะคะหรือใครที่ไม่ชอบอาจจะแบบว่าไม่ชอบมาบังสายตาอันนี้ก็สามารถที่จะสั่งปิดได้หรือที่จะปรับตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะถัดมาในส่วนของเรือนไมล์ของเขานะ ไมล์คันนี้ค่ะวิ่งไป 49,809 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อยอยู่นะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะเป็นพวงมาลัย Servotronic น้ำหนักเบาแปรผันตามความเร็วของรถนะคะเป็นพวงมาลัย multi ส่วนซ้ายมือเนี่ยเขาจะคุม speed limit ส่วนขวามือก็จะคุมพวกสื่อวิทยุต่างๆด้านหลังของพวงมาลัยค่ะจะมีก้านปัดน้ำฝนรถมีระบบ lane sensor มาให้แล้วนะคะส่วนซ้ายมือจะเป็นก้านไฟเลี้ยวแล้วก็จะมี BC ที่สามารถกดดูในส่วนของข้อมูลดิจิตอลที่อยู่ตรงเรือนไมล์ได้ก็จะโชว์พวกแบบน้ำมันที่เหลือในถังอัตราสิ้นเปลืองวันที่ต่างๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะกดเรียกดูได้ค่ะ ต่อมาปุ่มด้านนี้นะคะก็จะเป็นระบบ Push Start นะคะเราสามารถที่จะพกกุญแจไว้กับตัวเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะเวลาที่ Start รถนั่นเองถัดมาปุ่มข้างๆที่ติดกันก็จะเป็นระบบ Auto Start Stop ค่ะใครที่ไม่ชอบนะก็สามารถกดเพื่อที่จะปิดได้นะคะพอเราปิดปุ๊บจะเห็นว่ามีไฟ LED สีส้มตรงนี้นะคะที่ติดอยู่นี่จะโชว์แบบนี้เลย ต่อมาค่ะในส่วนของหน้าจออันนี้จะเป็นจอเดิมโรงงานจาก BMW เลยในตัว LCI ค่ะสังเกตว่าเขาจะเป็นจอ Touchscreen ขนาดใหญ่ขึ้นและเป็นขนาด 10.25 นิ้วนะคะก็สามารถที่จะเล่นวิทยุ บลูทูธ USB เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะแล้วก็มีระบบ Navigation แบบพัดมาให้ด้วยนี่นะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องหลังนี่เดี๋ยวเข้าให้ดูนะคะ กล้องหลังถือว่าภาพคมชัดนะคะ มีเส้นเลนมาให้ Park sensor มีมาให้ แล้วก็มีระบบช่วยถอยจอดมาให้ด้วย นอกจากนั้นค่ะ ตัวจอตรงนี้เขาสามารถที่จะเรียกดูประวัติการเข้า service ของรถคันนี้ได้ตั้งแต่ออกจากศูนย์มานะคะ แล้วก็กดไปดูเลย history นะคะ นี่นะคะ ออกรถตอนปี 22 นะคะ ก็มีการ service ทุก 10,000 กิโลเลยค่ะ ถือว่าเป็นรถที่ service ดีดูแลรักษาดีนะคะ อันนี้ค่ะเขาก็จะเป็นจอที่บอกนะว่าถึงระยะที่เราต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหรือว่าเช็คทั่วไปหรือยังเนี่ยเขาก็จะโชว์ตรงนี้เลย ก็จะมีบอกหมดนะคะ ว่าเราจะไปเข้าอีกทีเนี่ยตอนไหนนี่นะคะ เดี๋ยวไปดูcheck control ของรถคันนี้กันบ้าง นี่นะคะ no fault ไม่มีความบกพร่องใดๆนะคะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลข favorite ต่างๆ ถัดมาช่องตรงกลางค่ะ เขาจะเป็นเกจแบบเปิดขึ้นลงแบบนี้แล้ว ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 แก้วน้ำนะคะ มีช่องเสียบตัว powerlet มาให้ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านใน 1 ช่องด้วยกัน เกียร์เขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ8จังหวะ Steptronic เลือกโหมดขับขี่ได้ 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือตัวEco Pro Comfort แล้วก็ Sport นะคะ นี่แบบนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ ระบบควบคุมการทรงตัวของรถ ปุ่มเปิด Park sensor นะคะ ตัวนี้จะเป็น iDrive ที่สามารถที่จะคุมจอ ถ้าเกิดเราไม่ชอบ touch screen ก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็จะเป็นปุ่มทางลัดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาได้ วางของได้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ด้านนี้อยู่ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เท้าแขนเปิดออกมาใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้าง มาค่ะเซพามาชมเบาะโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวเบาะของเขานะนั่งได้ 3 ที่นั่งแซเอาไปใช้งานจริงแล้ว ผู้ใหญ่ 3 คนตัวแบบไม่ได้ผอมนะ นั่ง 3 คนก็ยังนั่งได้สบายๆ เพียงแต่ตัวรองตรงเนี้ยค่ะ เขาจะสั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่านั่งต่างจังหวัดอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนตัว ISOFIX สำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ มีมาให้แล้ว ได้ทั้งเบาะซ้ายเบาะขวาเลย ตัวกลางค่ะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่งดึงลงมาได้นะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้เราสองตำแหน่งด้วยกันแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีแอร์หลังมาให้ มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ 2 ช่องด้วยกัน พื้นที่ legroom ค่ะ เหลือเฟือนะ จืดนี่นะคะ ส่วน headroom ประมาณนี้นะคะ นั่งได้อยู่ค่ะ สบายๆ ผู้ใหญ่3คนเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยคือสบายมากนะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้ใครที่มองหา X1 เครื่องดีเซลล้วนตั้งงบไปล้านต้นๆเนี่ยนะคะแล้วเป็นคนใช้รถเฉลี่ยต่อปีประมาณ 10,000 กิโลไซเชียร์คันนี้แนะนำคันนี้สุดๆเลยนะคะต่อที่ 1 คือเขาคุ้มมากๆนะคะคุ้มจากป้ายแดงไปได้แล้ว1ล้านบาทต่อที่ 2 คือตัว BSI ของรถคันนี้ค่ะเขายาวไปจนถึงปี
2575 หรือว่าเหลือกิโลให้เราไปใช้อีกตั้ง 50,000 กิโลนะคะ ช่วย save ในส่วนของการบำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรอง น้ำมันเบรกผ้าเบรกยางปัดน้ำฝนต่างๆเนี่ยฟรีไปได้นะคะ แล้วก็สามารถ service ได้ที่ศูนย์บริการของ BMW ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ อย่างที่ 2 คือ warranty ของตัวรถเขายังเหลือถึงปี 2570 นะคะ แล้วแซนแนะนำแบบนี้ว่าใครที่สนใจรถคันนี้อยากซื้อรถคันนี้เนี่ยก็เชียร์ให้จัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะใช้สิทธิ์ซื้อประกันอะไหล่คุ้มครองเนี่ยใน 128 รายการเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU อะไรหนักๆต่างๆเนี่ยนะคะ ต่อจาก warranty เดิมที่จะหมด 70 ไปได้จนถึงปี 2572 หรือ 70,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ สามารถซื้อได้ในราคา 25,000 บาทเท่านั้น แล้วก็สามารถผ่อนลงไปในค่างวดได้ด้วยนะคะ ก็อยากจะแนะนำค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ ทักมาได้ตามเบอร์และ Line ID ที่ใส่ขึ้นให้อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะมาชมรถตัวจริงทดลองขับเนี่ยเต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ Autozone 2 ค่ะ อยู่ล็อก C7 C8 ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์นะคะ สังเกตที่ตอม่อตรงกลางก็ได้ค่ะตอม่อที่ 222 นะคะ ถ้าลูกค้าจะเข้ามารบกวนนะล่วงหน้านิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแซก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ